เขาอยู่นะไฮใหญ่สูงเลยเด้พี่น้องเนาะกำลังขึ้นแล้ว โชคดีที่ มันบ่ค่อยมีหญ้าปานใดทางนี้ เด้เห็นบ่แนมไปนะจะคือบอนสูงบอนต่ำเนาะบอนใดที่บ่ทันได้ขึ้นก็ต่ำสบายดีสบายดีตอนสวยเด้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องสาววันลั่นทุ่งจ้า มื้อนี้เฮาสิพากันมาอ้อมแยงขังป่ากับอีพ่อ สามก่อ บ่พอกะสร้างมัน ก็มีแต่สิไปอ้อมฝั่งนั้นขึ้นมาย่านปลาเค็งออก ผู้ไม่ อันนี้แยงอ้อมไปแล้วก่อหนึ่ง แล้วซันซื้อหัวอาหารมาทุกคนอันนี้สิเป็นหัวอาหารเบอร์หนึ่ง สิมาลองหว่านป่าเพราะว่าตั้งแต่เฮาปล่อยมันบ่ทันได้เคยเกลือจากเทื่อใด มันจะกินไหม ลองเกลือปลากัน มากินหัวอาหารเด้อลูก มันมาตอดอุ้ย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  มาแล้วมาแล้ว กินฟินแล้วบ่เฮ้ย ฮะ เพราะว่าปล่อยหลายถง สิบแปดถง ก็เลยว่าอยากเกลืออาหารให้มันใหญ่ประมาณเบิดสอบหนึ่งหรือว่าสอบกลัวๆแล้วก็อยากปลาเนาะบัดนี้ เด้พุ่น ที่จริงน้ำมันใสเด้ เด้เห็นบ่ ลูกสิโลให้มันออกมาในนอกมา มันมากินอยู่พี่น้องน้ำมันติ่งบ่แบะบ่แบะอยู่แต่ว่าเฮาบ่เห็นโตมันเพราะว่ามันไหลเข้าป่าเขาเบิด จักโตใหญ่ส่ำใดก็ยังบ่เห็นเฮือน เด้เห็นบ่เห็นบ่ เด้เด้เด้ป่าเห็นบ่ กำลังเฮียนกินเพราะว่าหั้งกะเกลือหัวอาหารเนาะแต่เก่าอีพอเราอยู่อัน ขี้งัวมาให้กินอันน่ะปลาเค็งเห็นบ่นะเด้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  ไปแล้วไปแล้ว กำลังใหญ่ ปียกบ่ฮะแบบนั้นมาอืมทั่วนี่ทั่วนี่ บรรยากาศดีดีพี่น้อง แต่ที่จริงอยากให้มันแดดซะทางมันจั่งสิได้ ทางจั่งสิได้แห้งคันสิตกก็อยากให้ตกแห้งๆไปเลย สบายแท้ สบายแท้ จิไปใจ จิไปใจ ชัวนี่ ชัวบ่นั่งลง เออ ขอขนมไว้ ขอมือแน่ เฮ็ดหยังบ่เป็นนี่นะ
สวัสดีด้วยมือนะมาสวัสดี ลืมเลย อ๋อ
ฮอดบ่เฮ็ดซ้ำแน่
สวัสดี
ขี้ข้า
มาเมื่อมาเบื้องนี่เบื้อง มาเบื้องนี่ นี่ นี่ กี่องค์สิตีนี่นะ ขึ้นไปคนนะ
ไปยัง เดือด โคตร เนาะ โคตรนะยังมาฮอด เหม็นเด้อาบน้ำเด้อาบน้ำใช้สบู่เด้ เด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยุงล้างขาล้างขา
เดี๋ยวเนี่ยมันคือเรื่อง
อาบปะ แฟนเป็ดอ่ะนะ เอามาได้อาบน้ำดูบนกาแฟอยู่ มันจะลอยมาลอยอย่าง ล้อมเกือบแล้วพี่น้องเนาะ แนมไปบัดนี้บ่จักสีเขียวสีสิว เอาแยงเขียวมาอ้อม ยังบ่ทันได้แล้วอยู่แต่ว่าห่างกันแล้วไปใหม่ที่สอง นี่มาเบิดอยู่นี่ลักกับเบิดเหลืออีกก่อหนึ่งบ่พอกะสร้างมันทั้งเทิงน่ะเนาะสิบ่อ้อม เดี๋ยวเราสิเก็บบักเขือขึ้นไป ไปต้มไว้แจ่ว เดี๋ยวสิเก็บมะเขือขึ้นไปแจ่วพี่น้อง อันนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงหน้าแล้งพุ่นเด้ ปกติน่ะคันแม่นว่ามันบ่เป็นเพียเป็นไผหรือว่าคุ้ยบ่ป้อนคอเขามากัดนะคือสีงาม ส่วนบ่มีธงใส่สิใส่กอดเสือเด้อ ใส่เสื้อมาสองตัว มื้อนี้อีพ่อเอาขึ้นไปต้มเฮ็ดอันนั้นหวานๆเนาะ เฮาชิมเบิ่งน้ำแจ่วคำหนึ่ง เอามากินกับก้อยกุ้งแซ่บปานหยังเด้นี่ มื้อเช้านี้ลืมมาเก็บ ป๊าด เอาเมื่อให้งัว ซ้ำนี่กินแซ่บ มันก็อยากโดกอยู่เนี่ยเนาะเพราะ แนวบ่ได้คั่วเด้คั่วตั้งแต่ช่วงหน้าแล้งแล้วพี่น้องกับปลามันเลย หญ้าก็หุ่มเพราะหญ้าตามมีตามเกิดก็ได้เก็บกินเรื่อยๆได้ล่ะ หมากงามแฮง ปลูกทิ่มไว้พะยาก็เก็บกินจ้า สามสี่กกนี่เต็มขวดเสือ ไปเมื่อมันก็ยังมีไปเรื่อยๆปุ๊
เออนายกนายก
เดี๋ยวจะ งานยกบ่ เจ็บบ่นะ
อืม
มาตัดมาเอาไป ตัดมะเขือ ถือว่าให้ปลาดีกว่า สรุปแล้วรอบๆคัน คันสิว่าคันพายก็แม่นคันนา ทุกอย่างคือกินได้เบิด ต้นมะฮุง อีโพชิมุกหยาไป เขาทั้งนี้นะบ่ทันได้ขึ้นพี่น้องเห็นบ่แนมไปนะกองจ่องแกงแจงอยู่ นี่ แต่ว่าอีกฝั่งนั่นน่ะงามงามเห็นบ่ เขาก็แบ่งส้นสั้น เออ หัวสิงไข่นั่นนี่งามแท้งามว่าควายมาจกกิน ป่งใหม่บ่ขึ้นบ่ค่อยงามปานใด อันนี้ก็กินได้ เดี๋ยวซอนสิเก็บขึ้นไปลวก ผักโขม ส่วนนี้เรากินผักเป็นหลักๆก็ยังดีเนาะ เพราะว่ามันยังมีผักหลายๆชนิดที่เราบ่ได้ซื้อ เพราะว่าอยู่ตามสวนตามหยังเราก็มี นี่หมักหุ่งวู้มีแต่ลูกใหญ่ๆดกบักคักเลย ผู้ใดอยากมาปิดเอาเด้อทุกคนผู้ อันนี้เอาลงให้หอย ประมาณมืออื่นมือฮือสิพามาเบิ่งอีก โอ้โอ้โอ้มันขึ้นมากินเหียนแก๊กแซก ต้นสมเสียว อันนี้ว่าสิบตัดเอาไว้เฮ็ดโฮม คันนานี่ว่าสิเฮ็ดอัน อนามัยเบิ่ง ต้นมันน่ะสิตายแล้วปลูกตั้งแต่ยามแล้งพู้นแหละเนาะแต่หมากมันก็ได้เก็บขายหลายเทื่อได้ล่ะ อันนี้หังก็เป็นมะละกอ กะอยากโคกๆเนี่ยพอบ่ทันได้ทางได้เทิง ดอกไม้นานาชนิด อันนี้ผักสลัดจ้า สลัดแม่ยายรุ่นได้นี่นะเพิ่นปลูกใส่หาง ทุกอย่างกินได้เบิดเด้ออ้อมเทียง เห็นหกหกแล้วนี่ก็หกแนวกินพี่น้อง อันนี้สิเป็นมะเขือเขือ อันนี้โอกับผัก กระสอบขี้เหนีย อันนี้กระสอบหญ้า อันนี้บอนนอนเล่น เบิดละบ่ ส่วนไรเห็นแต่น้ำติ่ง <laughs> มันบ่ให้เห็นโตมันมาแห้งแห้งเด้ปลาตะเพียนหันแต่ว่าปลาเค็งนะมันจอบมา ท้องแตกเด้อไปเอิ้นหมู่มากินน้ำในโลก เพราะว่าปลามันมีถั่วให้ แต่เกลือเป็นจุดๆ เกลือทั้งตูบแล้วก็แจ๋ทั้งพูน ปลาตะเพียนในชุมเจ้าอันนั้นนะ ยุ่มๆใส่ให้ผู้ปื้ย <laughs> พออาหารแล้ว นวลจันทร์น่าจะมีสองถุงที่เขาเจ้า เทียมบนเนี่ยแจวสองถุงหรือถุงหนึ่งผู้ผู้ผู้เห็นบ่ พอดีแล้วเนาะแขกคนมาพอดีป่าใหญ่ผู้ใดสิมายามก็มาส่งปลาเหลียงใหญ่เด้อพี่น้อง สิได้ชิดเบ็ดในนี่แหละปิ้งสู่กิน <laughs> ดีเห็นบ่ผู้ผู้ผู้ กินเป็นแล้ว โอ้โอ้ ไปสาย โอ้ เฮ้ยอยากลงทงผู้ มาเมื่อยๆก็พากันมานั่งแย่งป่าพี่น้องหวานหัวอาหารลงให้มันแต่ว่าไปนั่งทางนั้นมันจะเห็นวิวเบิดเลยดิ นี่ อู้ วิวทุ่งนาเนาะ ให้อีพอแยงโอเคทุกคนคลิปนี้ก็คือศิลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคน ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจสวันเด้อไปแล้วสบายดี
พี่น้อง
พอกันคลิปหน้าจ้า ออกไปทางหน้าก็เป็นทุ่งนา อันนี้ทงตีนอำมาลาเลยนะตั้งแต่สมัยไปหาเห็ด
ลงไปเลย
ดำนาพอจะ
ไปเลยแล้วมัน